กฎตอนที่สองกาแฟแก้วสุดท้ายที่ The Quiet Hour ผมชื่อทีเป็นพนักงานเสิร์ฟที่ร้านกาแฟเล็กๆที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงชื่อ The Quiet Hour คืนนี้เป็นคืนที่สามของผมในการทำกะดึกตั้งแต่เที่ยงคืนถึงหกโมงเช้าทุกอย่างดูปกติ ยกเว้นเรื่องเดียวคือไม่มีลูกค้าเลย ร้านกาแฟเล็กๆแห่งนี้ตั้งอยู่ใจกลางเมืองแต่กลับเงียบสงัดราวกับสุสานมีแค่แสงไฟสีเหลืองนวลจากโคมไฟเหนือเคาน์เตอร์ที่ส่องสว่างอยู่เท่านั้น คืนนี้ผู้จัดการร้านชื่อคุณปรีชาเข้ามาพร้อมกับใบหน้าซีดเผือดตอนห้าทุ่มห้าสิบห้านาทีเขาเดินตรงมาที่เคาน์เตอร์วางกระดาษแผ่นหนึ่งที่พับอย่างเรียบร้อยลงบนเครื่องชงกาแฟ ทีนี่คือกฎของกะกลางคืนเสียงคุณปรีชาแหบแห้งเหมือนคนไม่ได้นอนมาหลายวัน อ่านทุกบรรทัดแล้วทำตามอย่างเคร่งครัดอย่าสงสัยอย่าตั้งคำถาม และที่สำคัญอย่ามองออกไปข้างนอกเด็ดขาด เขาไม่ได้รอคำตอบเพียงแต่หันหลังเดินออกจากร้านไปอย่างรวดเร็วเสียงกระดิ่งเหนือประตูหน้าร้านดังกริ๊งเป็นสัญญาณว่าตอนนี้เที่ยงคืนแล้ว ผมหยิบกระดาษแผ่นนั้นขึ้นมาอ่านมันเขียนด้วยลายมือหวัดๆราวกับคนเขียนกำลังรีบหนีอะไรบางอย่าง กฎเกณฑ์สำหรับกะเที่ยงคืน The Quiet Hour หนึ่ง ห้ามเปิดเพลงจากวิทยุในร้านหากคุณต้องการฟังเสียงใดๆให้ใช้เสียงของเครื่องชงกาแฟเท่านั้นเพราะเสียงอื่นๆอาจกลบเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากด้านนอกได้ สอง เวลา หนึ่งนาฬิกาสิบห้านาทีจะมีลูกค้ารายแรกเข้ามาเสมอเขาจะสั่งกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลและจะจ่ายด้วยธนบัตรใบละหนึ่งร้อยบาทที่เปียกชื้นห้ามทอนเงินให้เขาเด็ดขาด หากคุณทอนเงินเขาจะนั่งอยู่ที่นั่นจนกว่าร้านจะปิด สาม ห้ามเช็ดหรือทำความสะอาดกระจกหน้าร้านหากคุณเช็ดกระจกมันจะเผยให้เห็นใบหน้าของผู้ที่มองเข้ามาจากความมืดและคุณจะไม่มีสมาธิทำงานได้ตลอดทั้งคืน สี่ ถ้าคุณเห็นเงาเคลื่อนไหวอยู่รอบๆเคาน์เตอร์ให้คุณทำเป็นไม่เห็นและชงกาแฟเสิร์ฟในแก้วเปล่าห้ามพูดว่ารับอะไรดีครับคัด ให้วางแก้วลงบนเคาน์เตอร์เบาๆและรอให้เงาหายไปเองหากคุณทักทายมัน มันจะสั่งสิ่งที่ร้านเราไม่มี ห้า เวลาสามนาฬิกาจะมีเสียงเคาะเบาๆดังมาจากหลังร้านอย่าสนใจมัน เพราะมันคือพนักงานกะดึกคนก่อนที่รอให้คุณเปิดประตูให้เขาเข้ามาพักผ่อน หากคุณเปิดประตูคุณจะต้องทำหน้าที่แทนเขาตลอด หก ห้ามมองนาฬิกาแขวนเหนือประตูเพราะมันไม่ได้บอกเวลาปัจจุบันมันบอกเวลาที่เหลืออยู่ของเหยื่อรายต่อไปหากคุณมองมันเกินสามวินาทีเวลาของคุณก็จะสั้นลงทันที เจ็ด ถ้าคุณทำถ้วยแก้วแตกห้ามก้มลงเก็บชิ้นส่วนเด็ดขาดเพราะเศษแก้วนั้นอาจเป็นเพียงเศษกระดูกของลูกค้าคนก่อนหน้าให้คุณใช้ผ้าเช็ดโต๊ะสีแดงบนเคาน์เตอร์คลุมเศษแก้วเหล่านั้นไว้แล้วรีบทำงานต่อ แปด หากมีลูกค้าผู้หญิงใส่ชุดสีขาวและหมวกปีกกว้างเข้ามาเธอจะนั่งที่โต๊ะมุมในสุดและสั่งช็อกโกแลตร้อนหนึ่งแก้วห้ามรับออเดอร์จากเธอโดยตรงให้เขียนออเดอร์ลงบนกระดาษแล้วสอดไว้ใต้จานรองแก้วที่วางอยู่บนเคาน์เตอร์จากนั้นหันหลังไปชงเครื่องดื่มตามปกติ เก้า เวลา สี่นาฬิกาสี่สิบสี่นาทีไฟจะดับลงเป็นเวลา สี่สิบสี่ วินาทีเมื่อไฟดับให้คุณรีบซ่อนตัวใต้เคาน์เตอร์หายใจช้าๆและเงียบที่สุดคุณจะได้ยินเสียงกลืนน้ำลายจากด้านบนห้ามส่งเสียงหรือเคลื่อนไหวจนกว่าไฟจะสว่างขึ้น สิบ ห้ามเปิดลิ้นชักที่เก็บผ้าเช็ดโต๊ะสีน้ำเงินในนั้นมีสมุดบันทึกที่เขียนด้วยเลือด หากคุณเปิดอ่านคุณจะรู้ความจริงทั้งหมดของร้านนี้และคุณจะไม่สามารถอยู่ได้จนถึงเช้า สิบเอ็ด เมื่อถึงเวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีจะมีเสียงโทรศัพท์จากตู้สาธารณะหน้าร้านดังขึ้นมันจะโทรเข้าโทรศัพท์ร้านห้ามรับเด็ดขาดเพราะมันคือคนที่คุณรักที่กำลังขอร้องให้คุณออกจากร้านไปหาเขาหากคุณรับสายคุณจะถูกดึงออกไปอยู่กับเขาตลอดกาล สิบสอง เมื่อเวลา ห้านาฬิกาห้าสิบเก้านาทีคุณจะพบเงินค่าจ้างของคุณวางอยู่บนเคาน์เตอร์ให้คุณรีบเก็บเงินและวิ่งออกจากร้านทันทีอย่าหันกลับไปมองอย่ารอให้ถึงหกโมงเช้าเพราะถ้าคุณอยู่ที่นั่นในวินาทีแรกของหกโมงเช้าคุณจะกลายเป็นลูกค้ารายแรกของวันใหม่ ผมอ่านจบมือก็เริ่มสั่นเหงื่อไหลซึมเต็มฝ่ามือ คริ้งเสียงกระดิ่งเหนือประตูหน้าร้านดังขึ้นอย่างเชื่องช้าตอนนี้เวลาหนึ่งนาฬิกาสิบห้านาทีพอดี ลูกค้ารายแรกเข้ามาเขาเป็นผู้ชายตัวสูงใหญ่สวมเสื้อโค้ทสีดำที่ดูเหมือนจะเปียกชื้นอยู่ตลอดเวลาแม้ว่าข้างนอกจะไม่มีฝนตกก็ตามใบหน้าของเขาถูกซ่อนอยู่ในเงามืดของหมวกที่สวมอยู่ เขาเดินมาที่เคาน์เตอร์และพูดด้วยเสียงที่แหบพร่าว่ากาแฟดำไม่ใส่น้ำตาล ผมชงกาแฟด้วยมือที่สั่นเทาวางลงบนเคาน์เตอร์เขาหยิบธนบัตรหนึ่งร้อยบาทที่เปียกชื้นวางลงบนโต๊ะ ผมกำลังจะเอื้อมมือไปเปิดลิ้นชักเพื่อทอนเงินแต่ก็นึกถึงกฎข้อสองห้ามทอนเงินให้ เขาเด็ดขาด ผมดึงมือกลับมาทันทีหันหลังทำเป็นจัดของในตู้เย็นเมื่อหันกลับไปชายผู้นั้นก็หายไปแล้วเหลือไว้เพียงแก้วกาแฟที่ว่างเปล่าและธนบัตรเปียกชื้นที่ยังวางอยู่ ผมถอนหายใจยาวก่อนจะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาตั้งใจจะพิมพ์ไลน์หาเพื่อนว่าเจอเรื่องบ้าๆแต่ก็ต้องหยุดชะงักเมื่อนึกถึงกฎ ห้ามเปิดเพลงจากวิทยุในร้าน จู่ๆผมก็รู้สึกเหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ข้างๆเคาน์เตอร์ผมไม่เห็นอะไรแต่มันรู้สึกได้ถึงอากาศที่เย็นเยือก ผมก้มลงมองพื้นและเห็นเงาทอดยาวออกมาจากใต้เคาน์เตอร์มันไม่ได้มีรูปร่างเหมือนมนุษย์แต่คล้ายกับกิ่งไม้ที่บิดเบี้ยวและขยับได้ ผมทำตามกฎข้อสี่อย่างเคร่งครัดรีบชงกาแฟใส่แก้วเปล่าวางลงบนเคาน์เตอร์อย่างเบามือแล้วรีบหันหลังทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่พูดอะไร ผมได้ยินเสียงแควกราวกับเสียงหายใจที่ติดขัดเงาเริ่มขยับไปที่แก้วกาแฟแล้วมันก็ค่อยๆจางหายไป ผมมองนาฬิกาข้อมืออย่างรวดเร็ว สองนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีอีกแค่สองนาที ก๊อกก๊อก เสียงเคาะเบาๆดังมาจากประตูหลังร้านสามนาฬิกาพอดี มันไม่ใช่เสียงเคาะประตูธรรมดาแต่มันเป็นเสียงเคาะที่แฝงความเหนื่อยล้าและความสิ้นหวังราวกับว่าคนที่เคาะกำลังยืนยิ้มเยาะอยู่ด้านนอก ผมกัดฟันแน่นพยายามไม่สนใจเสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้ง ก๊อกก๊อก ผมกำผ้าเช็ดโต๊ะในมือแน่นแล้วรีบก้มหน้าทำงานต่อ เวลาผ่านไปอย่างทรมานผมเงยหน้าขึ้นมองนาฬิกาข้อมือสี่นาฬิกาสี่สิบนาที จู่ๆแสงไฟสีเหลืองนวลก็เริ่มกระพริบทีๆกฎข้อเก้าเวลาสี่นาฬิกาสี่สิบสี่นาทีไฟจะดับลงเป็นเวลาสี่สิบสี่วินาที ผมรีบมุดตัวลงใต้เคาน์เตอร์ทันทีหัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมามันเมื่อสนิทเงียบสนิท แล้วผมก็ได้ยินเสียง คึก เสียงกลืนน้ำลายที่แหบแห้งดังอยู่เหนือศีรษะผม มันใกล้มากจนผมรู้สึกได้ถึงลมหายใจที่เย็นเฉียบ ผมพยายามกลั้นหายใจปิดตาแน่นทำตัวให้นิ่งที่สุด ความมืดนั้นยาวนานราวกับชั่วนิรันดร์ แควกกึกเสียงกลืนน้ำลายดังขึ้นอีกครั้ง มันกำลังรอให้ผมส่งเสียง วินาทีที่ สี่สิบสี่ แควก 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 ไฟสว่างขึ้น ผมรีบคลานออกมาจากใต้เคาน์เตอร์ตัวสั่นไปหมดแต่ผมก็ยังไม่ตาย ผมยังอยู่ในร้านกาแฟ ผมมองไปที่นาฬิกาข้อมือห้านาฬิกาห้าสิบแปดนาทีอีกแค่นาทีเดียว ผมรีบเก็บแก้วกวาดสายตาไปที่เคาน์เตอร์ เงินค่าจ้างปึกหนึ่งวางอยู่บนเคาน์เตอร์มันไม่ได้อยู่ในซองไม่ได้อยู่ในกล่องแต่แค่วางอยู่เฉยๆห้านาฬิกาห้าสิบเก้านาที ผมคว้าเงินนั้นไว้ในมือทันทีวิ่งไปที่ประตูหน้าร้านเปิดออกและวิ่งวิ่งออกไปให้เร็วที่สุด ผมวิ่งไปตามถนนที่ยังมืดมิดไม่หันหลังกลับไปมอง ผมได้ยินเสียงกระดิ่งหน้าร้านดัง กริ๊งกริ๊งกริ๊งซ้ำๆราวกับว่ามีคนกำลังวิ่งไล่ผมออกมาจากร้าน ผมวิ่งจนกระทั่งเห็นแสงอาทิตย์แรกของวันส่องกระทบตึกระฟ้าข้างหน้า ผมทรุดตัวลงกับพื้นหอบหายใจ ผมรอดแล้ว ผมมองกลับไปที่ร้านกาแฟ The Quiet Hour ที่อยู่ห่างออกไปประตูร้านเปิดแง้มอยู่เล็กน้อย และผมก็ได้เห็นเงาบางอย่างกำลังคืบคลานออกจากประตูร้านอย่างช้าๆ ผมไม่ไปทำงานที่นั่นอีกเลย